ค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อคำภา พาโชคเนาะค่ะเอ่อแอดก็ได้ ไปเอาของปู่กาฬสินธุ์มาแล้วเนาะค่ะก็ได้ครบทุกสำนักอยู่เนาะค่ะได้ครบทุกสำนักอยู่แต่ว่าเอ่อแอดเอ่อ บ่บ่ทันได้มีเวลาลงซื่อๆเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเอ่อ เลขของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะงวดนี้เด่นอยู่ที่ห้าและหกเนาะค่ะเอ่อรองอยู่ที่เก้าและสองเนาะค่ะเอ่อมือมือคืนนี่แอดก็ลืมเขียนตัวรองเพิ่นเนาะค่ะ เอ่อเพิ่นจับคู่ให้อยู่ที่หกเจ็ดเนาะค่ะหกเจ็ดหกสามห้าสามสองเก้านะคะเอ่อ เลขห้าเพิ่นสิจับให้ประมาณสี่คู่เลขเลขเลขเอ่อ เลขห้าก็จะมีสามห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์เนาะค่ะเลขเก้าของเพิ่นจะจับอยู่แค่สองคู่คือเก้าสองแล้วก็ เก้าห้าเนาะค่ะจะจับอยู่ประมาณนี้เอ่อเลขหกเพิ่นสิจับอยู่สองคู่คือกันเนาะค่ะจับอยู่สองคู่ก็คือหกเจ็ดแล้วก็หกสามเนาะค่ะท่านเด่นอยู่ที่หกเจ็ดเนาะค่ะเอ่อ ตัว ตัว เก้าเก้าสองเนาะค่ะของปู่กาฬสินธุ์นี่เก้าสองนี่เพิ่นจะเด่น เพิ่นจะเด่นอยู่เก้าสองเนาะค่ะเพิ่นว่าเอ่อ หกกับเก้าตัวเดียวกันแต่แต่เพิ่นนางเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเก้าไหมเอ่อมากกว่าเนาะค่ะเอ่อ แล้วท่านจะท่านมั่นใจว่าเก้าสองมาล่างแน่นอนเนาะค่ะเพิ่นว่า เอ่อแอดก็เว้าตามเพิ่นเนาะ ค่ะเพิ่นเว้าจังใดก็เว้าตามเพิ่น ค่ะเอ่อเลขเลขสี่โตเด้อค่ะเลขสี่โตเอ่อปู่กาฬสินธุ์ท่านบอกว่าเอ่อวัน ใกล้ใกล้สิออกเพิ่นจะมาจับเอ่อเลขเลขเอ่อหลักร้อยให้เฮาเนาะค่ะเอ่อตอนนี้ท่านจับให้อยู่สี่หกหนึ่งเนาะค่ะสี่หกหนึ่ง เพิ่นสิจับให้เฮาอยู่ประมาณนี้เอ่อเพิ่นจับให้คู่เดียวเนาะค่ะค่ะหางเดียวเนาะค่ะสำหรับเลขเอ่อของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเอ่อ ปู่ ปู่ดำเนาะค่ะปู่ดำเฮาจะเฮาจะมาเฮ็ดอีกเอ่อรอบหนึ่งก็คือวันที่ วันวัน วันอาทิตย์เนาะค่ะเฮาก็จะฮู้ว่าอ่าปู่ปู่กาฬสินธุ์โตเด่นโตใด เอ่อตัวไหนอยู่ข้างหน้าตัวไหนอยู่ข้างหลังเนาะค่ะเฮาจังมาเมืองอีกที่คือเอ่อวันอาทิตย์แอดจะได้ไปทำพิธีเนาะค่ะวันจันทร์ก็สิได้มาบอก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะคะเอ่อผู้ที่อยู่ในกลุ่มอาจจะฮู้วันอาทิตย์เลยเนาะค่ะผู้ที่อยู่ในกลุ่มสิฮู้วันอาทิตย์เลยแอดจะเข้าเอ่อให้มึงในกลุ่มทันที ตอนที่แอดทำพิธีเสร็จเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาลงกลุ่มเลยเนาะค่ะสำหรับที่ผู้ที่เอ่อ อยู่ในกลุ่มเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะเอ่อปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ เอ่อ งวดนี้ งวดนี้เอ่อทุกคนก็จะเห็นเนาะค่ะว่าเอ่อเลขธูปเพิ่นยังบ่ทันได้จุดเนาะค่ะเลขธูปยังบ่ทันได้จุดเพิ่นว่าเพิ่นจะจุดวัน มื้ออื่นค่ะออกพรรษาเพิ่นจะจุดมื้ออื่นเนาะค่ะเอ่อแอดก็ค่อนข้างที่มั่นใจ ตัวแอดเองเนาะค่ะถ้ามีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ใกล้เนาะค่ะเอ่อแอดก็อยากเอ่อทำพิธีคือมื้ออื่นคือกันค่ะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ทุกครั้งถ้าพวกแอดทำพิธีเอ่อตอน ตอนตอนเอ่อออกพรรษาเนี่ยมันเป๊ะไหมคะเป๊ะทุกครั้งเลยเนาะค่ะแอดก็อยาก อยากอยากทำมื้ออื่นอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเอ่อตัวแอดผู้เดียวบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะค่ะ ก็จะจะมีแต่ลูกศิษย์เท่านั้นที่จะมาหาเพิ่นแล้วก็ไอ้นี่เอ่อตัวใหญ่ขึ้นอยู่เนาะค่ะตัวใหญ่ขึ้นอยู่สำหรับ เอ่อตัวเลขเนาะแอดก็ได้เขียนใหม่เมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าใส่แว่นตาแล้วก็บ่เห็นแอดเพิ่นว่าอืมก็เลยเอ่อมาเฮ็ดให้มึงเนาะค่ะกะเลขของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเอ่อเด่นอยู่ที่ ห้า และหกเนาะค่ะเอ่อ เพิ่นว่าเอ่อ สองตัวมาตัวเนาะค่ะเฮาก็มามึงมามึงว่าเอ่อตัวใดเนาะค่ะแต่แต่แอดที่มองเห็นคือตัวเด่นก็คล้ายๆของปู่ดำคือหาเนาะค่ะแต่ว่าหาสิมาบอเนาะค่ะอาจจะตัวเด่นคือจังของปู่บอเนาะค่ะ อันนี้คือของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะลองเนาะค่ะลอง เพิ่นมั่นใจอยู่สองคู่เลยตัวรองถ้า เอฟ ซี ผู้ใดจัดได้จัดเลยเด้อค่ะเพิ่นมั่นใจอยู่ที่เก้าสองเนาะค่ะเก้าสองและเก้าห้าเนาะค่ะแต่แอดคิดว่าเก้าห้านี่เอ่อคงคงจะซื้อยากทุกงวดเนาะค่ะ คงจะหาเอ่อจับซื้อได้แต่ลอตเตอรี่เนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะค่ะตัวเด่นตัวเด่นเอ่อท่านบอกเนาะค่ะก็คือหกเจ็ดเนาะค่ะหกเจ็ด ก็มีเอ่ออยู่ อยู่สองสองคู่เนาะสองคู่ที่เราจับให้เนาะค่ะเลขสามตัวเพิ่นก็จับให้อยู่สี่หกหนึ่งเนาะค่ะสิอยู่เอ่อประมาณนี้เนาะค่ะเลขของอ่าปู ปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะเอ่อ เอาปู่ยาวเนาะค่ะเดี๋ยวเฮ็ดคลิปหนึ่ง อืมอืม เอา อันนี้ของปู่ยาวเนาะค่ะ ปู่ยาว เอฟ ซี ให้มึงให้มึงตัว ช่องสี่เหลี่ยมเด้อค่ะช่องสี่เหลี่ยมแอดมักได้ค่ะแอดมักอยู่แอดบ่มักแต่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแอดจะจับอยู่ที่เก้า เก้าเจ็ดเนาะค่ะเก้าเจ็ดหลักกะเอ่อเก้าหนึ่งแอดมักเนาะค่ะลองลองอ่ะจับมึงเนาะค่ะ เพราะว่าแอด ส่วนมากแอดจะเน้นจะเน้นของปูเอ่อยาวนี่เนาะค่ะทุกครั้ง ถึงท่านจะจับให้ผิดให้ถือกระซัง อยู่ในช่องถูกแน่นอนเนาะค่ะถูกแน่นอนเพราะว่าได้ของท่านมาสามงวดก็ติดเลยได้ค่ะสามงวดนี่ก็คือบ่หลุดจักเทียสำหรับของปู่ยาวเนาะค่ะ ของปู่ยาวมีเก้ามีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่งเนาะค่ะสำหรับอยู่ในช่องเนาะค่ะท่านเด่นบนอยู่ที่เก้าเนาะค่ะท่านจับคู่ให้สามตัวก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าศูนย์เนาะค่ะแล้วก็ตัวรองท่านให้อยู่ที่หนึ่งเก้าศูนย์เนาะค่ะเพิ่นกับวงให้เฮ้าสองตัวอยู่ที่เก้าเจ็ดกับเก้าหกเนาะค่ะเอ่อตัวรองก็เป็นเก้าแปดนี่คือข้างบนของเพิ่นเนาะค่ะเอ่อ ตัววิ่งห้า ล่างนะคะห้าล่างเอ่อเพิ่นจับคู่ให้มีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ดเนาะค่ะเอ่อสำหรับของปู่ยาวเอ่อ เลข เลขตัวเด่น ตัวเด่น ตัวเด่นล่างนะคะก็จะมีอยู่ห้าศูนย์เนาะค่ะ ห้าศูนย์เพิ่นจะเด่น นี่ค่ะห้าศูนย์ ห้าศูนย์คือตัวเด่น เนาะค่ะห้าศูนย์จะมีตัวเด่นเอ่อห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ดเนาะค่ะเอ่อสำหรับข้างล่างข้างล่างเพิ่นจะมีอยู่สี่ตัวเนาะค่ะเอ่อข้างบนเพิ่นก็มีสี่ตัวคือกันเนาะค่ะจะมีเจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปดเนาะค่ะสำหรับของเอ่อ ปู่ยาวนะคะข้างบนเอ่อข้างบนเพิ่นที่สี่ช่องนะคะให้ทุกคนลองจับตามองมึงเนาะค่ะว่าจะ จะจะเข้าอีกบ่เนาะค่ะแต่แอดมัก เอ่อคือคือในใจแอดมักเลยเนาะค่ะแอดมักเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่เนาะค่ะสำหรับเก้าเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งแอดมักเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วแอดเห็นสี่ช่องของท่านแอดก็มักอยู่ที่เอ่อ เก้าเก้าสามกับแปดสามเนาะค่ะเอ่อเฮาก็มาเมืองว่าเอ่อจะแม่นบ่เนาะค่ะค่ะอันนี้สำหรับของปู่ยาวเนาะค่ะ เอ่อของปู่ยาวเนาะค่ะเพิ่นจะเพิ่นจะมีตัวรองอีกตัวหนึ่งนี่คือตัวตัวที่เพิ่นเขียนให้แอดมาเนาะค่ะ คือเจ็ดศูนย์ ตัวเจ็ดศูนย์ก็เฮาจะสิจับตัวนี้เนาะค่ะให้ทุกคนให้ทุกคนจับเลยเนาะค่ะเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์จังซี่ก็ได้เนาะค่ะระหว่างแต่เจ็ดศูนย์เพิ่นบอกเนาะค่ะแต่แอดบ่เขียนลงก็คือว่าให้ทุกคนจับในสี่ช่องนี่เนาะค่ะสี่ช่องของเรานี่ก็คือ แม่นแล้วก็ปังเนาะค่ะก็ให้ทุกคนเอ่อลองจับมึงเนาะค่ะสำหรับของเอ่อปู่ยาวเนาะค่ะ ค่ะจะมีอยู่สองสำนักเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็ ฝากทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเอ่อตัวใดมักกะจัดตัวใดบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเอ่อละเอ่อใช้จิตวิจารณญาณนะคะในการรับฟังรับชมเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเนาะค่ะใส่เอ่อพิจารณาเอาเนาะค่ะว่าแอดเอ่อนำเสนอแนวทางให้เอ่อ ว่าสมควรหรือบ่สมควรอันไหนน่าจัดก็ให้เลือก ซื้อเอาเนาะค่ะเลือกซื้อเลือกหาเอาบ่หลายตัวเนาะค่ะสำหรับที่เพิ่นวงให้เฮาก็เลือกเอาว่าเฮามักตัวใดเนาะค่ะเอ่อใกล้ๆมือแอดก็สิมาสรุปให้อีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ